ลงทุนอะไรในช่วงตลาดหุ้นปรับขึ้นสู่จุดสูงสุดใหม่ ในช่วงที่ผ่านมาครับก็คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยแม้จะมีการบรรลุข้อตกลงการค้ากับประเทศอินโดนีเซียได้ครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับประเทศคู่การค้าของทางสหรัฐส่วนใหญ่เนี่ยยังคงไม่สามารถที่จะบรรลุได้ แต่ว่าตลาดหุ้นโลกเนี่ยกลับไม่ได้สนใจแล้วก็มีการปรับเพิ่มขึ้นได้ดี เพราะฉะนั้นครับเรายังคงเนี่ยแนะนำลงทุนในหุ้นคุณภาพสูงทั่วโลกผ่าน Principal GLEADER ครับผมที่คัดเฉพาะบริษัทชั้นนำที่สามารถที่จะเติบโตได้อย่างยั่งยืนครับรวมไปถึงครับผู้จัดการกองทุนเนี่ยมีการทำงานร่วมกับ Behavioral Coach เพื่อลดอคติแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจครับผมแล้วก็กองทุนเนี่ยถือหุ้นประมาณ 30-40 บริษัทครับผมทั้งในตลาดพัฒนาแล้วและตลาดเกิดใหม่ ซึ่งล้วนแต่เป็นผู้นำในแต่ละอุตสาหกรรมนั้นๆทั้งนั้น แล้วก็กองทุนมีผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณสัก 12%ตั้งแต่กองทุนมีการจัดตั้งครับแล้วก็ได้รับรางวัล Morningstar 5 ดาว เหมาะสมที่จะลงทุนในฐานะที่เป็น Core Portfolio ครับ